ตอนนี้คือยืนอยู่กลางเดลีเลยครับ ตรงด้านหลังตรงนู้นก็จะเป็นสถานีรถไฟนะครับ คนเยอะโคตรๆอ่ะ ตอนนี้ผม มื้อแรก ไปหากินอะไรที่มันสบายท้องก่อนแล้วกัน จะลองไปกินแมคโดนัลล์ดูครับ เดี๋ยวเราต้องตามเขาไป ที่นี่คือคนเยอะทุกพื้นที่เลยครับ เพราะว่า ประชากรเขาแบบแทบจะล้นอะที่นี่ เดี๋ยวผมต้องเดินไปดูแมคโดนัลล์นะ นี่ครับ อีก2 นาที โอ้โห เสียงคือ โคตรดัง แล้วตอนเดินมานี่ เหมือนแบบ น้ำหยด คือมาครั้งแรกผมก็งงๆเออๆอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไง ในซอยโรงแรมที่ผมอยู่เนี่ย ตรงเมื่อกี้ที่เป็นซอยของ ที่เราไปตัดผมอะครับ มี street food โคตรเยอะ แต่ว่ายังไม่รู้ด้วยว่าจะกินอะไร แต่เห็นคนอินเดียเขายืนกินกันแล้วแบบดูโคตรอร่อยอะ่ะ ตอนนี้ผมก็เลยหาอะไรกินรองท้องดูก่อน ดูซิว่าที่แมคโดนัลล์ที่นี่เนี่ยเขาจะขายเป็นมีไก่ด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่าคนอินเดียส่วนใหญ่เขาจะเป็นมังใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องลองไปดู คนที่นี่คือเขาดูแบบวุ่นวายกับชีวิตตัวเองมากอะครับ ไม่มีใครสนใจใครนะ เพราะว่า เขาคงยุ่งกับการทำมาหากินอะ อย่างแรกเลยคือค่าครองชีพเขาโคตรถูกเลยนะ อย่างที่ผมคุยกับคุณลุงช่างตัดผมเนี่ย แกบอกว่า วันหนึ่งแกได้ลูกค้าตัดผมนะ ประมาณ50คน คนละ50 บาท แต่ผมไม่รู้ว่าแกพูดจริงหรือเปล่า แต่แกบอกว่าแบบนั้นนะ โอ้นู่นไง ผมเห็นแมคโดนัลล์อยู่นู้นแล้ว เห็นไหม นี่ไงตรงนี้ก็มีเป็นพวกน้ำ ลองไปถามดูไหม ว่าเท่าไหร่ ลองถามดู Namaste. How much for?
Lemon juice,
Yeah.
10 rupees one glass.
10 rupees. อ๋อโอเค โอเค Thank you.
20 rupees one glass, 30 rupees one glass.
30 rupees.
30 rupees, 10 rupees,
Yeah.
20 rupees.
With what is 30 rupees?
Water mein.
Lime.
Lemon.
อ๋อโอเค โอเค Next time. Thank you. น้ำมะนาวเมื่อกี้นะครับ เริ่มที่ แก้วละ10รูปี โอ้ my god 5 บาท โคตรถูกอะ แล้วก็ถ้าจะใส่มะนาวก็30 บาท เอ้ยไม่ใช่30รูปีก็10ประมาณ15 บาทนะครับ เจอแมคโดนัลล์แล้ว เดี๋ยวลองไปดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ผมมองดูมันก็คล้ายๆ ถามว่าคล้ายบ้านเราไหม ไม่ค่อยคล้ายอ่ะ บางมุมก็คล้ายเวียดนามอยู่นะครับ แต่ว่ามันดูแบบคนมันจะเยอะกว่าแค่นั้นเอง นี่ไงแมคโดนัลล์ถึงละ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับ โอ้คนเยอะชิบหายเลย คนเยอะมาก แล้วเคาน์เตอร์เขาเปิดแค่เคาน์เตอร์เดียวนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าเมนูเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมต้องรอถึงคิวผมก่อน Can I see menu? Namaste.
Menu display menu.
All veggie, right?
Mac veggie.
Yeah. No. Mac chicken.
Mac chicken burger.
Yeah. And French fries. Do you have like a set?
Large meal, medium
Large.
large.
Yeah. Namaste.
Drink Coke, Fanta, Sprite.
Coke Zero. Do you have like no sugar?
Coke Zero is medium meal part.
Okay, yeah. Yeah, one. ผมสั่งเป็นเบอร์เกอร์ไปนะครับแล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็โค้กซีโร่หนึ่งกระป๋องนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 246 ก็ประมาณ100กว่าบาท หาร2นะครับ เงินอินเดียตอนนี้ค่าเงินก็หาร2ได้แล้วนะครับแม็กของผม160 บาท เป็นแม็กไก่นะครับ กินแบบง่ายๆไปก่อนแล้วกันวันนี้ ดูดีว่ารสชาติจะเหมือนที่บ้านเราหรือเปล่าคล้ายกันเลยครับ เปี๊ยบเนี่ยข้างหน้านี่คือตุ๊กตุ๊กโคตรเยอะเนี่ยดูดิเต็มไปหมดเลย ที่นี่สบายหน่อยเดินไปไหนก็เจอตุ๊กตุ๊กครับ ไม่ต้องแบบมานั่งเรียก Grab เหมือนตอนที่ผมไปที่เวียดนามแต่ว่าเราก็ต้องเช็คราคาก่อนดีๆนะ แต่คือถ้าเกิดเราจะใช้ตุกตุ๊กเราต้องเช็คราคาให้ดีเลยครับว่าไปไหนจุดไหนราคาเท่าไหร่วิธีการเช็คราคานะครับ 1 เปิดในแอป Uber เช็คราคาก่อนเลยว่าเราจะไปจุดไหน ซอสมะเขือเทศคือแบบรสชาติแปลกๆ คือเหมือนตัวมะเขือเทศมันเข้มข้นมาก อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นเลยนะครับ ก็คือไม่ค่อย มีนักท่องเที่ยวเลยตอนนี้ นี่ขนาดที่เดลีนะครับ ในเมืองกรุงเดลีเลยนะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้า Red Fort นะครับ ตรงนู้นเห็นไหม Red Fort จะเป็นป้อมเหมือนป้อมปราการนะครับ ถ้าจะเข้าไปดูต้องเสียค่าเข้า แต่เดี๋ยวผม ค่อยเข้าไปแล้วกัน เดินไปหาอะไรกินก่อน Sorry, no, no.
Why not, my friend?
ตอนนี้นะครับเหมือนผมจะโดนเขาเดินมาถามผมหลายรอบแล้ว เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะถามอีกไหม บอกหลายรอบแล้วว่าเนี่ยคนข้างซ้ายอะครับ That's okay, brother. I'm going to see my Indian friend. Sorry. เนี่ยเขาก็ยังจะตามมาอีกนะเห็นไหมเดินตามผมมาเป็นกิโลแล้วนะคนนี้จะบอกให้ แล้วก็มัวยุ่งๆแล้วเขาก็เดินตามมาอยู่นั่นแหละ อย่าพยายามไปพูดกับเขานะครับพวกเนี้ย เขาพยายามจะต้อนแบบหา คำถามอะครับ คือจะพูดก็พูดได้แหละแต่คือเขาจะพยายามจะหาคำถามที่แบบชวนเราคุยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะ แล้วเราก็จะเจอพวกแบบคนขับรถสามล้อเนี่ยที่ทำให้เรารำคาญใจนะครับ ต้องใจเด็ดนะอย่าไปคุยไปอะไรถ้าเกิดว่าเห็นเขาเดินตามมานะครับ ก็บอกเขาไปเลยว่า ไม่ต้องการฉันไม่ต้องการไม่ต้องเดินตาม บอกว่าจะไปหา ใครอะไรก็พูดไป แต่ส่วนใหญ่ทริคที่ผมใช้นะครับคือ จะเดิน บอกว่าผมกำลังจะไปหาเพื่อนคนอินเดียเขารออยู่เท่านี้เขาก็จะเลิกตาม ดู สวยมาก ฝนเริ่มมาแล้วครับข้างบน ผมคิดว่าวัฒนธรรมคนอินเดียเนี่ยเขา น่าจะไม่ค่อยดื่มกาแฟกันนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นนะครับคือคนอินเดียเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะ ใส่กางเกงขายาวกันนะครับ ผมมองดูไม่ค่อยมีใครใส่กางเกงขาสั้นเลยไม่รู้ว่าเป็นวัฒนธรรมอะไรของเขานะ แต่ส่วนใหญ่จะมีแต่คนใส่กางเกงขายาวนะนี่ดู ตรงนี้ก็สตรีทฟู้ดเยอะเลยนะ เดี๋ยวผมลองพาเดินดูก่อนแล้วกัน ว่าตรงนี้คืออะไรนะ ก็จะมีขายมะม่วงฝรั่งนะครับ กระเป๋าตังค์ แล้วขายอย่างถูก โอ้จุดกำยานหอมมาก แต่ตรงนี้เหมือนเป็นเหมือนตลาดนัดอะ ตลาดนัดมีของขายแบบ ใช่อะผมคิดว่าน่าจะเป็นตลาดนัดครับที่นี่ อ๋อตรงนี้มีร้านอาหารขายมีโค้กมีอะไรขายด้วย แต่ผมอยากกินกาแฟไม่มีกาแฟเลย โหตลาดนัดใหญ่ด้วยตรงเนี้ยเดี๋ยวเราลองเดินดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมค่อยไปกินกาแฟ โหเยอะของเยอะเยอะมาก นี่ดูดิ ของขายโคตรเยอะ Yeah. My channel?
What's your YouTube channel?
Wepergee. Wepergee. You guys from Delhi? อ๋อโอเค น้องๆนะครับเขาเดินถามขอหาช่อง YouTube ของผม โอเค Yeah, okay. Subscribe. You too. Okay. For walking around. <laughs> Thank you, thank you. น้องๆเขามาถามนะครับ ว่าเป็นยูทูบเบอร์เหรอ โอ้โห แล้วจะเดินไปตรงไหนได้วะเนี่ย โคตรวุ่นวายอ่ะ ดูดิ โอ้โอ้เยอะมากนี่ดูของกิน street food ตรงนี้คือแบบ โคตรของโคตรเยอะอะคืออะไรไม่ลองดูนะ อ๋อนี่คือเป็น อ๋อดูเขาทำมาสเตอร์ โอ้อันนี้เขาทำเป็นแบบ ดูเขากินกันนะครับ โอ้ good เขากินแบบใช้มือนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืออะไร Hi, what do you sell? What is this?
Chole kulche.
โชลุก
Chole kulcha.
โชโลกุชาอ๋อ อ๋อ นี่ไง เขาจะเป็นเหมือนถั่วนะครับ How much for this? How much?
40 rupees.
4 rupees. 4 rupees. โอ้4รูปี Thank you. คืออะไรวะ ถั่ว4รูปี2บาท โห ตลาดแบบ คนโคตรเยอะ <laughs> ผมตอนแรกว่าจะไปแวะดูกินกาแฟโห แล้วทุกคนดูฝุ่น อือหือ ตลาดโคตรใหญ่เลย มีขายแทบทุกอย่าง อ๋อกาแฟ Hi brother, what is this? Coffee? Coffee?
Tea, tea, tea.
Or tea? What kind of tea? Milk tea. Okay. How much for that?
10 rupees.
Okay, I grab one.
With ginger, right? อ๋อ อย่างนี้กินได้นะครับ เพราะว่า เป็นแบบเขาทำแบบ มันร้อนไง มันของร้อนกินได้ โอ้ดูวิธีทำ โอ้ good ดูวิธีที่เขาทำ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นนม เขาใส่อะไรกับอะไรไม่รู้ Milk, right? อ๋อ milk นมวัว เขาใส่อะไรดำๆไม่รู้อะ Good. เขาชิมแบบนั้นเลยนะเห็นไหม มันจะเป็นนมนะครับ กับน้ำขิง อร่อยอร่อย โอ้แล้วดูพี่เขาใส่แบบ Your milk is very good. Good tea, bro. โอ้โหฝีมือเขา Very nice. ดูนมเขา อ๋อ นี่ไงวิธีที่เขาทำก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม
अबे साला कान में तो लीड लगा रखा है, तो सुना कहाँ से देगा भरवे?
อะไรเขามาบดอะไรกัน
साले तेरे को क्या घंटा हो गया चाय बोले? साला सुनता नहीं है भारू चोत तू। अब गान मराने के लिए आया यहाँ पे।
อร่อยอร่อย ไม่รู้ว่านมอะไร Is this a cow milk or goat milk? Cow milk. อ๋อ
हाँ गांडू को बोला चाय लिया।
นมวัวนะครับนมวัว ร้อนมาก กินอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเชื้อโรคนะครับ เพราะว่ามันร้อนแบบร้อนสุดๆ เดี๋ยวผมให้ทิปเขาหน่อยดีกว่า มายืนถ่ายนานแล้ว 5 บาทนะ เป็นนมวัวผสมกับขิงนะครับ เมื่อกี้นะครับผมหาทางเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นป้อมเนี่ย ป้อมตัว Red Fort เนี่ยครับ ผมเห็นคนเขาแบบเหมือนเจ้าหน้าที่เขาเปิดให้วิ่งเข้ามานะครับ คนก็วิ่งตามเข้ามากันเต็มเลยผมก็วิ่งงงๆเข้ามาพร้อมๆเขาเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าต้องไปดูอะไรตรงไหนนะครับ หาจุดซื้อตั๋วก็ไม่เห็นมีเลย ที่อินเดียเนี่ยหาร้านคาเฟ่นั่งยากมากๆเลย ถ้าเกิดแบบว่าเราอยากจะพักนะครับ อยากจะแวะพักห้องแอร์อย่างเงี้ยหายากไม่ค่อยมีอ่ะ อันนี้ก็คือประสบการณ์ใหม่เลยนะครับ ที่เวียดนามนี่คือไปมุมไหนเวลาเราเดินเที่ยวเหนื่อยเราก็จะสามารถนั่งพักได้นะครับ ใน ตัว คาเฟ่นะครับ แต่ว่าที่นี่ไม่มีเลยครับ หายากมากๆนู่นครับ เดี๋ยวต้องเดินเข้าไปตรงนี้ อ๋อ น่าจะซื้อ อ๋อ เขาต้องไปซื้อตั๋วตรงไหนไม่รู้อะ I don't need, sorry sir. อ๋อ ต้องไปซื้อตั๋วตรงนู้น อ๋อ นี่ไง ผมต้องไปซื้อตั๋วตรงนี้ No no. ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าไปในตัวป้อม ปราการนะครับ Red Fort นะครับ สำหรับคนไทยเนี่ย เราจ่ายค่าเข้าเท่ากับคนอินเดียเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 80 รูปีนะครับ หรือว่า 40 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้โชว์พาสปอร์ตนะครับ ค่าเข้าเนี่ยจะอยู่ถึง สูงถึงประมาณ6ไม่ใช่ประมาณสูงถึง 600 รูปีเลยครับ ก็ประมาณ100โอ้ย 300 บาทเลยอะ่ะ อย่าลืมนะ ถ้าคนไทยนะครับ ใครจะมาเที่ยวที่นี่นะ ต้องโชว์พาสปอร์ตนะครับ ในการซื้อตั๋ว โอ้ อลังการมากอ่ะ โอ้โห สวยมาก ความสมมาตรนะครับของป้อมตัวประตูเห็นไหมโอ้โห โคตรสวยอะแต่เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูข้างใน อันนี้มีน้องนะครับ คนอินเดียเขามาจาก South India, right?
Yeah, South India.
โอเค เขาจะถามว่าเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมโอเค you should subscribe my channel.
Of course, yeah.
<laughs> I haven't seen like many vlogger at this time and tourists, not many tourists right now. Oh, this here.
Of course.
Subscribe.
Oh, of course.
<laughs> Thank you.
Thank you, thank you.
What's your name?
What's your name? Ajwat.
Ajon.
Ajwat. AJ.
Okay, AJ
AJ.
Watana Bank.
Bank.
Yeah, bank, bank.
Bank.
Yeah,
Bank.
like you put money in the bank.
Bank. <laughs>
<laughs> Okay, nice to meet you.
Okay, nice. Can I take pictures with you?
Yeah. Yeah, sure. Thank you, brother.
Okay. Thank you.
Okay.
Okay, bye. See you again.
Bye. Yeah. โหผมชอบความสมมาตรของ เนี่ยดูตัวอาคารดิ ที่นี่นะครับเป็น อาคารเก่านะครับ โดยมีพระมหากษัตริย์นะครับ ปกครอง แล้วก็สืบทอดกันต่อๆมารวมถึง รวมถึงเคยตกเป็นของ อังกฤษด้วยนะครับ ช่วงที่เป็นเมืองขึ้นนะ โอ้ โหข้างในมี ของขายนะครับ แต่ทุกๆร้านจะขายของคล้ายๆกันเนี่ยทุกคนลองดู แต่ผมชอบอย่างหนึ่งคือมาที่นี่แล้วเรา เข้าดูพวก museum พวกสถานที่เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เสียเงินประหยัดมาก เพียงแค่โชว์ไทยพาสปอร์ตนะครับ เท่านั้นเราก็จะสามารถเที่ยวได้เหมือนคนอินเดียนะครับ เราจะประหยัดค่างบในการเข้าไปชมสถานที่ต่างๆได้เยอะมากเลยนะครับ โอ้ข้างในนี่ก็คือเป็น พระราชวังเก่านั่นแหละ พูดง่ายๆ ของพระมหากษัตริย์นะครับของอินเดีย แต่ที่นี่นะครับผมก็ยังไม่ค่อยเห็นคนต่างชาติอยู่ดีอะ น้อยมากเห็นแบบน้อยอะ มีแต่คนอินเดียเนี่ยแหละที่เขามาเที่ยว ไม่รู้ไปไหนกันหมดนะครับ ชาวต่างชาติ ทุกคนเชื่อไหมว่าตัว ป้อมแดงเนี่ยครับ สร้างมา300กว่าปีแล้วนะ แต่สถาปัตยกรรมของที่นี่นะครับ จะเป็นแบบอิสลามนะครับ เพราะว่าสร้างในยุคของ องค์สุลต่านนะครับที่นี่ คนอินเดียนี่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเด็กๆนะเขาเห็นผมถือกล้องถ่ายนี่เขาก็จะ เดินมาคุยด้วยแล้ว ถามว่าเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม มีช่องไหมกดขอ sub หน่อยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห น่ารักกันมากเลยครับที่นี่ อันนี้เหมือนเป็นบัลลังก์หรือเปล่า ไม่มีป้ายบอกด้วย โอ้มองไม่เห็นในกระจกมันสะท้อน เนี่ยครับตรงด้านนู้น วังสวยมากอะ มาเดี๋ยวเราลองเดินไปดูกัน ที่นี่จริงๆก็มีไกด์ด้วยนะครับ ไกด์ เขาจะเดินมาถามว่าจะเอาไกด์ไหม แล้วเราก็ แต่ผมเห็นเขาตะโกนว่าฟรีนะครับฟรีไกด์แต่ผมไม่เชื่อหรอก เราต้องเสียตังค์แต่ไม่รู้ดิ ก็ไม่อยากเป็นคนที่คิดในแง่ลบนะครับแต่ สัญชาตญาณมันบอกแบบนั้น ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะแต่สำหรับผมคิดแบบนั้นนะ โหดูครับ อ้าวไม่มีอะไรเลยเหรอตรงนี้ โหสถานที่นี้คือใหญ่นะเนี่ย แล้วเขาไม่เห็นมีเป็นห้องแบบของกษัตริย์หรืออะไรเลย ตรงนี้นะครับผมอ่านป้ายเมื่อกี้มันเป็นอพาร์ตเมนต์ของกษัตริย์นะครับสมัยเก่า มีอยู่หกหลังด้วยกันนะครับ ก็จะมีเป็น hall เมื่อกี้ตรงข้างหลังนี้เป็น hall ข้างในก็จะตกแต่งด้วยหินอ่อนนะครับ เกือบทั้งหลังเลยนะเนี่ยครับ ตรงนี้ด้วย เขาบอกว่าตรงนี้เป็นส่วน ที่เอาไว้ให้ กษัตริย์สมัยเก่านะครับ นำสัตว์มาต่อสู้กันนะครับเหมือนเอาสัตว์มาชนกันอะ มีเสือแล้วก็ มีช้างนะครับ ตรงลานกว้างๆตรงนี้ และส่วนตรงด้านหน้าเนี่ยครับ ด้านหน้านี้เป็นโซน ห้องนอนนะครับพวกสถานที่พักอาศัยนะครับของกษัตริย์ แต่เขาปิดไม่ให้เข้า ครับก็ตรงนี้มีมา300กว่าปีก็ถือว่านานนะ สภาพก็ยังสมบูรณ์แต่เขาก็ต้องมีมาบูรณะใหม่บ้างแหละผมว่า ไม่รู้ข้างในเข้าไปดูได้เปล่านะครับเดี๋ยวผมต้องลองเข้าไปดูกัน โอ้มีฝั่งนู้นอีกนู่น โหโคตรกว้างอะที่นี่ ดูต้นอะไรอะต้นไทรเหรอ ต้นไทรหรือต้นโพ ต้นไทร ใหญ่มาก ก็เมื่อกี้นะครับผมได้เดินเข้าไปดูในตัวนิทรรศการนะครับตัวมิวเซียมเนี่ยตรงนี้ก็ใช่นะครับตรงนู้นก็ใช่ข้างหน้านี่ก็ใช่ คือข้างในส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือน วิดีทัศน์นะครับให้เราเข้าไปอ่านแล้วก็ไปดูนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นประวัติศาสตร์สมัย สงครามโลกครั้งที่1และครั้งที่2นะครับว่า ผู้นำทางการเมืองของอินเดียช่วงนั้นเนี่ย โดนจับไป ที่ไหนบ้างอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ สถานการณ์สำคัญต่างๆนะครับของประวัติศาสตร์ชาติอินเดียนะครับก็ ไม่มีอะไรมากแล้วครับในนี้ส่วนใหญ่ก็มาเดินเที่ยวซะมากกว่ามาเดินดูถ้าใครชอบแนวประวัติศาสตร์ก็แนะนำให้มาครับ ถ้าใครไม่ชอบก็มาเดินชมข้างนอกก็ได้ครับก็สวยสวยเหมือนกันใหญ่ใหญ่มากๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมต้อง เดินทางไปที่เมืองอัครานะครับ จะไปดูทัชมาฮาลนะครับแล้วก็ ไปดูบรรยากาศของเมืองอัครานะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ผมต้องขอตัวก่อนนะครับ ก็ ถ้าเกิดใครเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องผมมีคนดูนะแต่ว่าคนไม่ค่อยกดติดตามกันเลยอ่ะ นะช่วยกันหน่อยนะครับ ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยละกันกำลังใจเล็กๆ น้อยๆนะครับ ถ้าเกิดใครมีน้ำใจมากกว่านั้นก็แชร์ลงโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ส่งให้เพื่อนดูให้คนรักดูก็ได้นะครับ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ